กู้ภัยสาวอ่างทองนำทีมบุกจับงูเห่าตัวใหญ่ในวัดดังย่านปทุมธานีตัวที่สอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุวัฒนะป่อเต็กตึงได้รับแจ้งจากนางวันอายุหกสิบเอ็ดปีคนดูแลแมวภายในวัดมหิงสารามที่บ้านเลขที่สามสิบห้าหมู่สองตำบลบางกระบืออำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ให้ส่งคนมาช่วยจับงูเห่าที่บริเวณข้างกุฏิเจ้าอาวาสจึงประสานไปยังนางสาวรฐา ตะเพียนทองหัวหน้าทีมอสรพิษวิทยาภาคกลางพร้อมทีมงานเจ้าหน้าที่กู้ภัยทีมอสรพิษวิทยาภาคกลางจังหวัดปทุมธานีและทีมงานพร้อมอุปกรณ์รีบรุดไปช่วยเหลือในทันที โดยในที่เกิดเหตุพบนางวันคนดูแลแมวภายในวัดได้นำพาเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปที่บริเวณข้างกุฏิเจ้าอาวาสพร้อมกล่าวว่ามีงูเห่าอยู่บริเวณกองตอไม้เจ้าหน้าที่กู้ภัยทีมอสรพิษภาคกลางจึงได้ทำการค้นหาโดยรื้อยกขอนไม้ออกและพบงูเห่าสีดำหนึ่งตัวความยาวประมาณสองเมตรตัวใหญ่ขนาดสมบูรณ์เจ้าหน้าที่จึงใช้ตะขอเหล็กกดที่หัวก่อนจับด้วยมือเปล่าแล้วนำใส่ถุงกระสอบนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกลบ้านเรือนประชาชน ผู้สื่อข่าวยังรายงานอีกว่าก่อนที่จะจับงูเห่าตัวนี้เมื่อก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ทีมอสรพิษวิทยาภาคกลางจังหวัดปทุมธานีก็สามารถจับงูเห่าสีดำตัวยาวประมาณหนึ่งเมตรเศษได้มาแล้วหนึ่งตัวในบริเวณใกล้เคียงกันอีกด้วย News ยี่สิบสี่ สมเกียรติทรัพย์เฉลิมภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน